พระสมเด็จเกศไชโยองค์นี้ เป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะครับ เป็นรุ่นที่สร้างขึ้นมา โดยมีเกจิเป็นจำนวนมากมาร่วมกันปลุกเสก ไม่ใช่สร้างในยุคของสมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ นำมวลสารเก่า ของสมเด็จท่าน มา เป็นส่วนผสมนะครับ ซึ่งบางท่าน อาจจะตีไปเป็น ยุค ของสมเด็จโต แต่โดยความเป็นจริง อาจจะเป็นรุ่นที่สร้างเขื่อนนำมวลสาร ของ พระสมเด็จเกศไชโยที่แตกหัก มาบดผสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทรงคุณค่า แต่ราคา ก็จะไม่แรงนะครับ ราคาก็ยังเป็น หลักหมื่น หลักหมื่น ถึงหลักหมื่นแก่ๆ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่นำมาให้บรรดาเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมกันได้ ชมกันให้เข้าใจนะครับ ซึ่งถ้าเราดูด้านหลังเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า เป็นการนำมวลสารเก่า นำมา ผสม กับมวลสารใหม่นะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับมวลสาร ความเก่าความใหม่ ก็จะสามารถที่จะ <coughs> แยกออกจากกันได้นะครับ ก็จะดู ดูได้ง่ายนะครับ เป็นพระแท้ ซึ่ง การตัดขอบเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือจะจะไม่เหมือนกับ อของเกศไชโย ที่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับ ถ้าสมเด็จโตท่านสร้างเนี่ย เราจะเห็นว่า ในส่วนของ ขอบต่างๆนี้ก็เป็นลักษณะที่คล้ายๆสโลปฝนออกมา แต่สำหรับ อองค์นี้นะครับ เราจะสังเกตได้เห็นไหมครับ ก็คือ ก็จะเป็น กรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหม ด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สร้างเขื่อนโดยนำมวลสาร ของสมเด็จเกศไชโย กับมวลสารของ ทางด้านของ ที่ทำขึ้นมาใหม่ มาผสมกัน ก็ทำออกมาเป็นรุ่นสร้างเขื่อนซึ่งในยุคนั้นมีพระเกจิดังๆ ที่มาร่วมกัน ปลุกเสก ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ก็เป็นถือว่าเป็นพระ ที่มีวิธีดี เป็นพระที่ ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากครับเพราะว่า คนที่มีหรือคนที่สะสม ก็ไม่อยากจะ มอบให้ใครนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่รู้ไม่เป็น ก็อาจจะไปตีเป็น สมเด็จวัดเกศไชโย เพราะฉะนั้นถ้าไปตีเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยในมูลค่า ของสมเด็จก็จะแตกต่างกันกับ สมเด็จเกศไชโย รุ่นสร้างเขื่อนนะครับก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไป ค่อนข้างจะสูงกว่ากันอยู่ลิบเลยทีเดียว เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมและให้เพื่อนๆได้ดู ในลักษณะของมวลสารนะครับ ให้ดู มวลสารที่มี มวลสารเก่า กับมวลสารใหม่มาผสม กันทำขึ้นมานะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ สำคัญที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ ได้เข้าใจกันได้ได้ชมกันนะครับ ก็เลยถือโอกาส สำหรับคลิปนี้นำมาฝากแต่เพียงแค่นี้ครับ